สวัสดีครับเพื่อนครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับวันนี้มาสอนโซเชียลมีเดียเพื่อการประชาสัมพันธ์นะครับให้กับพรรคประชาธิปัตย์ สส พรรคประชาธิปัตย์นะครับ แล้วก็คณะแอดมินนะครับอันนี้ก็เป็นพี่สสแนะนำตัวเองหน่อยครับพี่
ครับผมผมสมบัติยศิลป์ครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผม
สสกี่สมัยนี้
สองสมัยครับ
สองสมัยปีไหนพ่อง
ปีห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าสี่
ห้าสี่
ครับผม
แล้วพักหนึ่งสมัยตอนนี้พักอยู่
ครับผมครับ
อ่าโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
อ่านี่สสลำพูนนะครับคุณขยันนะฮะ
เก้าหกศูนย์แปดหกเก้าเก้าครับ
นี่ แล้วก็มี นี่ก็กำลังเตรียมนี่ก็ นี่อดีตสสสองท่าน แนะนำตัวเองหน่อยครับ
เอ่อผมนิคมชาวกิติโสพลครับ
สส
สเอ่ออดีต อดีตสส ลำปาง
ครับผม
ครับ
อ่าครับอันนี้ท่านอดีตสสอะไรเอ่ยครับสวัสดีครับ
สำราญศรีแปงวง อดีตสสจังหวัดกำแพงเพชร
ครับผม
ครับ
อ่าครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับก็อบรมกัน มาเตรียม โซเชียลมีเดียเพื่อการประชาสัมพันธ์นะครับ Twitter Facebook YouTube นี่อาจารย์เสกครับกำลังอาจารย์เสกกำลังสอน นี่ทีมประชาธิปัตย์ที่ไหนนะคะ พิษณุโลก ก็มีทางเพชรบูรณ์มาครับตอนนี้กำลังเป็นการพักเบรก การอบรมมีสองวัน นะครับก็เดี๋ยว ผมจะสอนลง Twitter YouTube อาจารย์เสกสอน Facebook นี่น้องบูมก็สอน อาราโมนะครับเป็นแท็กติกการชนะการเลือกตั้งของโดนัลด์ทรัมป์ คนอบรมก็ประมาณ หกสิบคนนะครับ สอน สอนโซเชียลมีเดียเพื่อการประชาสัมพันธ์แบบการเมืองครับ ขอบคุณท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ